อยู่กับสมิธโตโม่นะฮะ บูมยาว มาลอกผักตบชวาอยู่นี้วันนั้นที่ผมลงคลิป ไอ้ ยกโป๊ะลงไปนะครับเนี่ย นี่ครับเขาขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วเรียบร้อย ไม่ได้มาถ่ายนะครับช่วงที่เขามาเอาลง อันนี้ก็ต้องขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าของไม่อยู่ไม่รู้ไปไหนช่วงน่าจะเลิกงานแล้ว ตัวนี้น่าจะประมาณสองร้อยนะ ตัวสองร้อย ประมาณนะผมว่า น่าจะไม่คลาดเคลื่อนเท่าไหร่ ดูจากรูปทรง บูมยาวมากครับเนี่ยบูมเอาไว้จก จกผักตบชวาครับลอก เสียดาย เจ้าของไม่อยู่นะครับถ้าอยู่จะลงไปถ่าย ดูวิธีการจกซะหน่อย น่าจะเลิกงานแล้วครับเย็นแล้ว ช่วงเย็นๆก็บรรยากาศดีครับ นี่ก็จะเป็นกองผักตบชวานะครับที่ลอกออกไปแล้วโล่งเลยครับเนี่ย เออแบบนี้น้ำ ไหลสะดวก ปลาก็มีมีอากาศหายใจสะดวกสบายขึ้นนะสะดวกขึ้น เพราะว่าอยู่ในผักตบชวาเนี่ยบางที หาที่โผล่ขึ้นมาหายใจไม่ได้นะทุกคน โล่งเลยครับนู่นโล่งไปถึงโน่น ลอกแล้วก็จะโล่งประมาณนี้ครับ ฝั่งนี้ยังไม่ลอกครับนู่นสุดลูกหูลูกตาไปนู้น บรรยากาศดีมากๆเลยครับ ฝนก็จะตกแล้ว แม่ฝนฝั่งนู้นตกแล้วเหรอครับ หมดเลย จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับ